สวัสดีคุณผู้ชมครับ สวัสดี วันหยุดสุดสัปดาห์นะครับวันนี้อยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับสำนักงานใหญ่อุบลราชธานีนะครับ ก็ขออนุญาตไลฟ์กันต่อเนื่องเลยนะครับเมื่อกี้ไลฟ์สดสัญญาณสดมาจากสาขานะครับ ไลฟ์สดมาจากสาขาอำนาจเจริญนะครับเมื่อสักครู่นี้ผู้จัดการต่อองค์อาจนะครับได้พาชม Honda Civic นะ Honda Civic FD นะครับไปแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยได้ตัวมาใหม่คันหนึ่งนะครับสำหรับ Fortuner Champ นะครับ Fortuner Champ ตัวท็อปเลย 3.0 3.0 V นะครับขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ความพิเศษของคันนี้ก็คืออยู่ที่ของราคานะครับอยู่ที่ของในเรื่องของราคารถนะครับ ก่อนอื่นนะครับใครที่เข้ามารับชมแล้วนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ให้ผมด้วยนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ให้ผมด้วยนะครับเมื่อวาน วันก่อนเอา คานแข็งมาไลฟ์นะครับตอบลูกค้าก็ สนับสนุนไว้เลยนะครับหลายท่านก็ สอบถามในเรื่องเงื่อนไขมานะครับ หาที่จัดให้หน่อยนะแต่เดี๋ยวผมขอเวลาศึกษาข้อมูลในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมา ให้ข้อมูลอีกทีหนึ่งสำหรับรถวีโก้วางคานที่เราไลฟ์สดกันไปเมื่อวานนะครับ แต่วันนี้นะครับขออนุญาตอยู่กับ Fortuner Champ Fortuner Champ Fortuner Champ นะครับตัวนี้มีความพิเศษยังไงจุดขายมีแบบไหน แบบไหนบ้างยังไงผมจะมาเล่าให้ฟังในไลฟ์สดนี้เลยนะครับก่อนอื่นผมขออนุญาตแชร์ไปยังกลุ่มที่ ซื้อขายรถยนต์นะครับพี่น้องแฟนคลับของมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับจะได้เห็นรถสวยๆพร้อมๆกันนะครับ โอเค บรรยากาศดีนะครับที่อุบลราชธานีตอนนี้นะครับบรรยากาศดีมากนะครับ ทราบข่าวว่านะ พายุฤดูร้อนจะเข้าหรือเปล่านะครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับ นะครับวันนี้อยู่กับส.ศักดาที่สำนักงานใหญ่เช่นเดิมนะครับขออนุญาตไลฟ์สดให้ฟังอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผมอยู่กับ Fortuner Champ นะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 3.0 ลิตรเครื่องยนต์ดีเซลเป็นบล็อกเครื่อง KD ตัวสุดท้ายนะครับบล็อกเกียร์สุดท้ายของ Fortuner ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นโฉมใหม่นะครับราคา 699,000 บาทผมบอกราคาก่อนเลยนะครับ ไม่ใช่เครื่องยนต์เบนซินนะคุณผู้ชมราคานี้นะครับ 699,000 บาทนะครับมีใครให้ถูกกว่านี้ไหมนะครับฉะนั้นแล้วใครดูอยู่นะครับคันนี้ไม่ใช่ว่ารถไม่สวยนะครับรถสวยมากๆผมจะพาดูทีละจุดทีละจุดทีละจุดว่ามีจุดขายมีดีที่ตรงไหนทำไมขายราคาถูกจังเลยนะครับหลายคนสงสัยว่ารถใหม่เยอะรถสภาพไม่ดีหรือเปล่าทำไมราคาถูกมากๆผมจะพาดูทีละจุดว่าคันนี้ผมดูมาแล้วนะครับผมไปลองขับมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่า ดียังไงนะครับมาดูกันเลยมาดูกันทีละจุดกันเลย สำหรับที่เรามองเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ Fortuner Champ จริงๆไม่ใช่ TRD นะเขาติดสติกเกอร์นะครับเขาติดสติกเกอร์ไม่ใช่ตัว TRD นะครับเขาติดสติกเกอร์มาใหม่นะครับแต่ตัวนี้นะครับถ้าไม่นับ TRD ตัวนี้ก็คือตัวท็อปสุดจากโรงงานนะครับเพราะว่าบล็อกเครื่องเกียร์นะครับชุดแต่งต่างๆเนี่ยตัวนี้ให้มาจากโรงงานทั้งหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น ชุดบันไดข้าง rack หลังคานะครับแต่สติกเกอร์เขาติดเพิ่มมาเองนะครับแล้วก็ คันนี้นะครับยางใหม่4เส้นเลยนะครับที่ผู้ชมมองเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ถ้าใครอยากเป็นเจ้าของ Fortuner Champ นะครับเป็นราคาเป็นประวัติศาสตร์เป็นประวัติการเลยนะครับเราไม่เคยขายทุบราคา ท้าพิสูจน์ขนาดนี้มาก่อนนะครับ 699,000 บาทสำหรับ Fortuner Champ นะครับตัวท็อปเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ตามมาดูคุณผู้ชมนะครับตามมาดูเลยนะครับผมขออนุญาตพาดูห้องเครื่องก่อนเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตอน สักพักมันจะมืดนะครับรู้สึกว่าพายุฤดูร้อนนะครับ จะเข้ามาแล้วนะครับ บรรยากาศดีๆ สุดสัปดาห์นะครับมาชมรถสวยๆกับส.ศักดาที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ หลายคนสงสัยว่าทำไมราคานะครับทำไมราคาย่อมเยาราคาคุ้มค่ารถไม่สวยหรือเปล่านะครับ รถสวยเดิมไม่มีที่ติเลยนะคุณผู้ชมนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวคานหน้าเองนะครับน็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับนะครับ นะซอกฝั่งขวาฝั่งซ้ายนะครับน็อตเดิมไม่เคยขยับไม่เคยแกะเลยนะครับ นั่นหมายความว่าคันนี้นะครับอย่าว่าแต่เฉี่ยวชนเลยนะครับทำสียังไม่เคยเลยนะครับทำสียังไม่เคยเลยนะครับอย่าพูดถึงเรื่องอุบัติเหตุนะครับตัดไปเลยเพราะไม่มีแน่นอน 100% นะครับนะซอกเดิมเพจเดิมๆนะครับ นะ ปี 2013 นะครับปี 2556 นะครับปีไทยปี 56 นะครับบล็อกเครื่องเนี่ย KD ตัวสุดท้ายแล้ว1 KD ก็คือเครื่อง 3,000 ดีเซลนะครับตัวนี้เป็นบล็อกสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมนะครับก็คือบล็อก VN Turbo 171 แรงม้านะครับ171 แรงม้าถ้าเป็นตัวแชมป์ตัวแรกๆปี 11 12 มันจะเป็น 163 แรงม้าแล้วก็ตัวนั้นตัวแรกมันจะเป็นเกียร์ 4 สปีดนะครับแต่ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 5 สปีดแล้วนะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ 5 สปีดแล้วนะครับอย่าเข้าใจผิดว่าเป็นรถ 4 เกียร์แล้วเอามาขายราคา 699 นะครับตัวนี้เป็นบล็อกสุดท้ายแล้วนะครับบล็อกสุดท้ายก่อนที่ Fortuner Champ จะเปลี่ยนเป็น Fortuner รุ่นใหม่นะครับ แล้วเป็นสีดำนะสีดำเวลาเราไปขัดเคลือบสีมามันก็จะโดดเด่นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นผ่านเลนส์กล้องตอนนี้นะครับ นะภายหน้าของ Fortuner Champ ก็ไม่ได้แตกต่างไปจากเดิมตั้งแต่ตัวแรกนะครับตั้งแต่ปี 11 จนถึงปี 2015 ก็จะเป็นหน้านี้เลยนะครับหน้านี้เลย แต่ตัวท็อปมันก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับมีตัวฉีดล้างไฟหน้าอัตโนมัตินะครับเวลาเรา ขับรถไปโดนแมลงหรือโดนฝุ่นเราสามารถล้างไฟตาได้เลยนะครับผมเคยสาธิตไปในคลิปที่ไลฟ์ก่อนแล้วเดี๋ยววันนี้ไม่ฉีดดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวฝนก็จะตกนะ <laughs> เดี๋ยวมันก็จะเปื้อนอีกต้องเอาไปเก็บอีกนะสีดำมันต้องดูแลรักษาให้ดีนะครับ ทักทายคุณผู้ชมทั้ง 80 กว่า user นะครับ ที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับ Fortuner Champ ราคาพิเศษสุดคุ้มค่ามากๆนะครับ 699,000 บาท ไม่ต้องถามเงินดาวน์นะครับไม่ต้องถามเงินดาวน์เพราะว่านะครับผมแอบไปดูยอดจัดมาแล้วนะยอดจัดได้เกินราคาเยอะพอสมควรนะครับเยอะพอสมควรเลยนะครับฉะนั้นแล้วเอามาเอาไปขับเลยแล้วก็ตอนนี้นะครับปีแรกไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยด้วยนะครับเราจะผ่านวิกฤตโควิดไปด้วยกัน นะไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยแม้แต่บาทเดียวนะปีแรกนะครับนะ งวดจะถูกมากๆนะงวดอยู่ประมาณสักหลักพันนะคุณผู้ชมไม่ถึงหมื่นนะครับเนี่ยผ่อน Fortuner ปีแรกผ่อนสบายๆนะครับ และภายในต้องบอกว่ารถไม่ช้ำเลยนะครับจุดขายอีกจุดหนึ่งของคันนี้นะครับ ผมอยากให้ดูที่เลขไมล์นะครับเพราะว่ารถมือสองเองเนี่ยนอกจากราคานะครับราคาที่คุ้มค่านะครับไม่รถเดิมไหมแล้วก็เลขไมล์นะครับเป็นจุดขายสำคัญและที่สำคัญถ้ารถไม่สวยผมก็ไม่เอามาเล่าให้ฟังนะครับฉะนั้นแล้วคันนี้ใครอยากเป็นเจ้าของนะครับสามารถตัดสินใจโอนจองได้เลยนะครับไมล์ 74,000 กิโลคุณผู้ชมนะครับไมล์ 74,000 กิโลมีใครให้น้อยกว่านี้ไหมนะครับ ต้องบอกว่าสวยนะครับสวยส่งเข้าประกวดได้เลยนะครับถ้าเทียบภายในรุ่นเดียวกันนะครับดูภายในนะครับเป็นชุดเครื่องหนังแล้วก็เบาะหนังแท้นะครับสีครีมนะครับดูสะอาดสะอ้านไม่มีเปื้อนเลยนะครับ ไม่มีเปื้อนเลยนะครับดูสะอาดสะอ้านดูใช้งานรักษามากรถมือเดียวออกห้างนะครับตัวนี้มี book service กุญแจสำรองให้ครบนะครับ ภายในดูดีมากนะนี่เป็นบล็อกเกียร์คุณผู้ชมดูที่บล็อกเกียร์นะฮะตัวนี้เป็นเกียร์5 speed แล้วนะครับเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับ นะเป็นเกียร์อัตโนมัติ5 speed แล้วถ้าเป็นตัวก่อนแชมป์ตัวแรกกับตัวไฟหยักมันจะเป็นเกียร์4 speed อยู่นะครับตัวนี้คือบล็อกสุดท้ายแล้วนะครับเคลื่อน4ล้อนะครับขับเคลื่อน4ล้อ 4 wheel full time นะครับสามารถไปได้ทุกเส้นทางเหมาะสำหรับเป็นรถครอบครัวนะใช้ในครอบครัวหรือออกแนวผจญภัย adventure ท่องเที่ยวนะครับ สบายๆเลย นะ ภายในคุณผู้ชมดูนะครับรถวิ่ง 70,000 กิโล 699,000 บาท ภายในไม่มีช้ำ ภายในสวยเดิมมาก และมีคันเดียวในสต็อกด้วยนะครับราคานี้นะครับมีคันเดียวในสต็อกนะทุบราคาท้าพิสูจน์ขายกันให้ เขาเรียกว่าอะไรขายกันแบบว่า ดูแลกันแบบยอมเยานะครับดูแลกันแบบยอมเยาดูแลกันยาวๆนะครับรถสวยบอกต่อนะครับบอกผมก็ได้ไม่ต้องบอกต่อต่ออยู่อำนาจนะครับ ไม่เกี่ยวกันนะครับ อันนี้ผมสตาร์ทเครื่องอยู่คือเสียงเครื่องในแทบไม่ได้ยินเลยนะครับต้องบอกว่ารถใช้น้อยขนาดนี้นะรถวิ่ง 7-8 หมื่นกิโลกับรถปี56เนี่ย57 58 59 60 61 62 63ก็ประมาณ7ปีนะ 7-8 ปีเนี่ยวิ่งไม่ปีละไม่ถึงหมื่นนะคุณผู้ชมวิ่งปีละประมาณ8-9 พันกิโลนะครับ ถ้าใครอยากเป็นเจ้าของคันนี้นะใครอยากเป็นเจ้าของ Fortuner Champ คันนี้ อย่ารอช้านะครับรีบตัดสินใจเลยนะครับ ฝากไปยังแฟนคลับที่หารุ่นนี้อยู่นะครับบอกว่าคัน TRD ที่ไลฟ์สดไป คัน TRD ที่ไลฟ์สดไปราคาแรงไปหน่อยนะครับก็มาเจอตัวนี้แหละนะครับมาเจอตัวนี้เพิ่งได้มาใหม่เลยต้องว่ารถสวยเดิมทั้งหน้าทั้งหลังเดิมทุกซอกนะน็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับเลย เดิมสนิทนะครับ มาจากโรงงานแบบไหนก็ยังอยู่แบบนั้นนะครับไม่มีการแกะทำสีไม่มีการเฉี่ยวชนอะไรทั้งสิ้นนะครับ ภายในสวยนะภายในสวยเดิมเลยนะครับ ตัวนี้เป็นแอร์ราว3ตอนแล้วนะครับถ้าเป็นตัว Fortuner ตัวแรกนะก็จะเป็นแอร์2ตอนหลายคนก็จะบ่นว่าร้อนหลังจากไฟอยากเป็นต้นมาจนถึงแชมป์จนถึงตัวปัจจุบันก็จะเป็นแอร์3ตอนแล้วนะครับเป็นเบาะ3แถว7ที่นั่งเบาะแขวนเป็นเอกลักษณ์ของ Fortuner ตั้งแต่ตัวแรกจนถึงตัวปัจจุบันก็ยังเป็นทรงนี้อยู่นะครับ ฉะนั้นเวลาเราพับเบาะแถวหลังขึ้นถ้าเราไม่ได้ใช้งานก็พื้นที่ใช้สอยก็พอสมควรเลยนะครับพอสมควรเลยสามารถที่จะใส่ของใส่กระเป๋าหรือหลายท่านมีครอบครัวก็ซื้อที่นอนปิกนิกให้เด็กๆเข้ามา นั่งเล่นได้สบายๆเลยเพราะว่าแอร์ด้านหลังเนี่ยเย็นทั่วคันแน่นอนนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับคุณผู้ชมหลายคนตกใจว่าเฮ้ย Fortuner Champ ปี 13 14 เอามาขายราคานี้เครื่องยนต์เบนซินหรือเปล่าไม่ใช่นะครับตัวนี้เป็น 3.0 ดีเซลนะครับ171 แรงม้านะครับ 4 Wheel Full Time นะครับเคลื่อน4ล้อ 3.0V นะครับ ขออนุญาตทักทายคุณผู้ชมหน่อยนะครับใครอยากได้คันนี้นะครับพี่ Facebook พี่ใจสู้นะครับพี่ไอรอนแมนนะครับขอบคุณหน้ารถสวยสวยจริงพี่คันนี้นะครับสวยมากๆเลยนะครับ สวยเดิมสนิทแล้วก็ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับ ยางเยิงเปลี่ยนมาเรียบร้อยหมดนะครับขัดเคลือบสีให้เรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานเลยของลงของเหลวเปลี่ยนจากศูนย์โมบิลวันนะครับเช็คความพร้อมเรียบร้อยภาษีพรบมีครบนะครับเอาเครดิตดีๆมาแลกนะครับซื้อสดซื้อผ่อนก็ได้เหมือนกันนะซื้อสดก็ได้ซื้อผ่อนก็ได้นะครับถ้าซื้อผ่อนนะครับช่วงนี้อยากเก็บเงินไว้ใช้ สู้วิกฤตโควิดก็ไม่ต้องดาวนะครับมาเอาไปขับได้เลยนะเอาเครดิตดีๆมาแลกแล้วก็เอาไปขับได้เลยแล้วก็ผ่อน 0% 12 เดือนผมคร่าวๆให้ก่อนว่าเราช่วยลูกค้ากันยังไงนะครับ เดี๋ยวนะ สักครู่สักครู่ นะครับผ่อนประมาณเดือนละประมาณ 9,900 นะคุณผู้ชม Fortuner Champ นะครับ Fortuner Champ ปีแรกเอาไปผ่อนเดือนละ 9,900 นะครับ ฟังไม่ผิดนะครับนี่ไม่ใช่ผ่อนรถเก๋งนะไม่ใช่ผ่อนรถอันติหรือคัมรี่นะนี่คือ Fortuner นะครับที่ Fortuner ที่เมื่อก่อนเนี่ยบางว่ารถใหม่รุ่นนี้นะครับหลายคนต้องการมากแต่ว่าตอนออกมารถเป็นป้ายแดงราคาค่อนข้างสูงนะครับอยู่ประมาณสัก1,500,000นะครับทุกวันนี้เหลือไม่ถึง 50% ของราคารถใหม่แล้วนะครับฉะนั้นใครมองหารุ่นนี้ อย่าพลาดคันนี้เลย 70,000 กิโลรถ 70,000 กิโลแล้วรถสวยเดิม สีเดิมทั้งคันสีเดิมทั้งลำราคา 699,000 บาทนะครับฝากไว้ด้วยคันนี้นะครับเราจะไม่พลาดรับชมรถเข้าใหม่กับมงคลคาร์เซ็นเตอร์เพราะว่าตอนนี้เองเราเน้นมาที่รถครอบครัวเป็นหลักนะครับเน้นมาที่รถครอบครัวเป็นหลัก เพราะว่าตอนนี้เองมองว่ารถสาธารณะหรือรถโดยสารตอนนี้นะครับหลายคนก็ไม่กล้าที่จะขึ้นนะครับหรือรถอีโคคาร์ขนาดเล็กนะครับผมจะมาไลฟ์ให้ฟังในวันพรุ่งนี้นะครับงวดประมาณ 2-3 พันที่เราเคยโพสต์ไปใน เพจแต่ลูกค้าหลายคนยังไม่เห็นภาพนะครับยังไม่เห็นภาพผมก็จะมาไลฟ์ฟังว่า เรามีรถกลุ่มนี้จริงและตอนนี้เราทำการจัดโซนแล้วด้วยนะครับให้ดูชิมลางก่อนนะครับเราจะเจอกันในวันพรุ่งนี้สำหรับรถที่ผ่อนประมาณเดือนละ 2-3 พัน 3-4 พันนะครับเนี่ยผ่อนเท่ามอไซค์เลยเราจัดโซนไว้ประมาณ10กว่าคันนะครับเราจัดโซนไว้ประมาณ10กว่าคันใครอยากได้เป็นเจ้าของตอนนี้ต้องบอกว่ามีให้เลือกทุกรุ่นทุกยี่ห้อแล้วก็ราคาไม่แรงเขาว่าถ้าใครอยากเป็นเจ้าของรถช่วงนี้ต้องบอกว่าซื้อรถในช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่าคุ้มราคามากนะครับเพราะว่าผู้ประกอบการนะครับหลายๆท่านเองรวมถึงมงคลคาร์เซ็นเตอร์เองนะครับก็อยากช่วยนะครับอยากช่วยแฟนคลับแฟนเพจที่ลูกค้าที่อยากได้รถนะครับราคาก็เราพยายามปรับลงนะครับปรับลงเพื่อที่จะให้เข้าถึงลูกค้านะครับลูกค้าจับต้องได้ง่ายๆนะครับอย่าง Fortuner ตัวนี้เองนะครับเมื่อก่อนถ้าตั้งกันประมาณ 7-8 แสนนะครับคุณผู้ชมนะครับแล้วมาขายตอนนี้ขายอยู่ 690,000 ฟังไม่ผิดนะครับฟังไม่ผิดนะครับ พี่สมจิตนะมาจัดไปสักคันนะครับที่อยากได้ต้องบอกว่าคันนี้สุดแล้วพี่นะครับสุดแล้วราคาก็สุดรถก็สวยนะครับเดิมๆสนิทเลยนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ถือว่าพบกันนะขอบคุณทั้ง100กว่า user ที่เข้ามารับชมนะครับ พบกันประมาณสัก10กว่านาทีเพราะว่ารอบก่อนก็เมื่อกี้ก็ไลฟ์จากอำนาจไปแล้วนี่ก็ไลฟ์จากสาขาอุบลนะครับเดี๋ยวว่างๆจะพาชมแต่ละสาขานะครับเดี๋ยวจะเอาอุปกรณ์ไปไลฟ์แต่ละสาขาให้ชมนะครับที่เดชอุดมเองนะครับที่ ตะการพืชผลนะครับแล้วก็ที่อำนาจแล้วก็สำนักงานใหญ่นะครับตอนนี้หากินในอุบลนี่แหละครับหากินในอุบลนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากได้คานแข็งก็เดี๋ยวเราไปคุยกันต่อนะครับผมก็ไล่ตอบทุกๆคนนะครับให้ข้อมูลทุกๆคนแล้วก็ในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์นะครับผมขออนุญาตหาข้อมูลให้ก่อนนะครับขออนุญาตหาข้อมูลให้ก่อนว่ามีที่ไหนรับจัดนะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเพจรถยนต์มือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ตามไป subscribe ที่เพจรถยนต์มือสองไม่ใช่สิช่อง YouTube Channel นะครับรถมือ2มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับสามารถรับชมคลิปรีวิวย้อนหลังรถเข้าใหม่สวยๆนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ดูในไลฟ์สดก็ไปติดตามไป subscribe ไปกดไลค์กดแชร์ที่ช่อง YouTube นะครับรถมือ2มงคลคาร์เซ็นเตอร์ได้เลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ